ไม่เคยขับขึ้นเขาเลยไปเจอด้านขางเลยมาไงเนี่ย สั้นกับสั้นสั้นพร้อมแคบพร้อม
ปวดหู
เล่นอะไรด้วยกันอยู่ พี่ติวกับน้องดิวเล่นอะไรน่ะ
ก็นอนเล่นไง
หรอ นอนเล่นอยู่ในบ้านหมูเหรอครับ
ใช่
อย่าทับกันนะขี้เตะ
อันนี้แม่
อ๋ออันนี้แม่ไม่ใช่น้องดิวนี่เป็นแม่ดิว
อันนี้แม่ อันนี้แม่แล้วสองคน
อ๋อค่ะแม่อีกเอลซ่าค่ะ
ว่า ก็ซิล่า
อ๋อกับก็อดซิลล่าค่ะโอเคค่ะ
เอซ่าด้วยค่ะ
ค่ะเอลซ่าด้วยค่ะ
ใช่
เล่นด้วยกันนะคะเอลซ่ากับก็อดซิลล่าอย่าตีกันนะคะ โอเคไหม
ก็เดี๋ยวก็แล้วก็พ่นไฟ
โอเคค่ะ
ก็ซิล่าพ่นไฟเหรอ
ค่ะดีไหม <laughs> ก็อดซิลล่าเดี๋ยวจะพ่นไฟ ที่นี่คือ วัดพระธาตุช่อแฮ สำหรับตอนนี้นะคะคุณแม่แล้วก็เด็กๆอยู่กันที่ วัดพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่นะคะกำลังเดินขึ้นบันได <sighs> เดี๋ยวไปอยู่ข้างบนกันนะคะเด็กๆไปรอแล้ว ตอนนี้คุณแม่ก็เดินขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะคะ ไม่สูงมากแต่ก็ หอบเหมือนกันนะเนี่ย นี่ ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปโอเคพร้อมนะ 1 2 3เดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปไหว้พระในโบสถ์กันนะคะ โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับที่วัดพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่นะคะก็จะเป็นวัดที่มีพระธาตุประจำปีเกิดปีขาลนะคะซึ่งเป็นปีเกิดของคุณพ่อนั่นเองนะคะ คุณแม่ก็เลยพามาไหว้ขอพร ทีนี้เราก็จะบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะแล้วก็จะไปเดินเวียนขวารอบพระธาตุ ด้านหน้าก็จะมีคำไหว้บูชาพระธาตุให้ด้วยนะคะ สีเหลืองทองอร่ามสวยมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เดินเวียนพระธาตุครบ3รอบแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วนะคะก็มาทำบุญตักบาตร108กัน น้องๆชอบมากเลยเป็นกิจกรรมที่มีทุกวัดทำทุกวัดนะคะคือตักบาตร108นะคะอันนี้ก็คือทำตามกำลังศรัทธาได้เลยนะคะ หลังจากที่เราทำบุญเสร็จแล้วนะคะก่อนกลับบ้านคุณแม่ก็พาเด็กๆแวะตีระฆัง เพื่อบอกกล่าวเทวดามาสาธุบุญกันนะคะ แต่ก่อนนี้ติวเตอร์กลัวมากเลยตอนนี้ติวเตอร์ไม่กลัวละ โอ้ถือไม้ตีเองเลยเก่งจัง แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ ดอยเสมอดาวนะคะคืนนี้เราจะไปแคมปิ้งแล้วก็พักที่นั่นกันค่ะ